สวัสดีมาดูผลของจีนเช้าวันศุกร์นะครับ จีนนี่จะเป็นสองตัวบนนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวจากเลขกลางนะครับ เลขกลางคือตอนนี้ผมย้ายมาใช้ เลขชุดที่สามเป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่สองตัวท้ายก็พอนะครับสามตัวมันถูกยากนะครับ มันมีเช้าบ่ายเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปนะครับ จีนเช้าถูกก็คือถูกสามตัวครับห้า ห้าห้าแปดนะครับ เช้าปิดห้าเจ็ดศูนย์นะครับปังเหมือนนิเคอินะครับ นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับดูเองก็ได้นะครับ มองเห็นนะครับห้าห้าแปดนะครับ นี่นะครับจีนเช้าบ่ายวันที่สิบแปดนะครับ เลขชุดที่สามเลขห้าแปดนะครับ ลดขึ้นลงยี่สิบตัวยี่สิบตัวคือเอาห้าสิบแปดตั้งบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบสองนะครับห้าสิบแปดตั้งลบยี่สิบสี่ได้สามสิบสี่ เป็นเลขครบครบทั้งหมดนะครับ ก็ถูกสามตัวด้วยนะครับห้าจะห้าเจ็ดศูนย์กับห้าห้าแปดครับสองตัวมันถูกอยู่แล้วครับ แต่สามตัวท่านที่ถูกต้องมีดวงนะครับแบบ ท่านฝันเห็นทะเบียนรถที่บ้านทะเบียนรถอาจจะ ห้าห้าหกห้า ห้าสี่ศูนย์อะไรแบบนี้ครับคือรูดหลักสิบไปนะครับตามครบแล้วก็หลักร้อยมันถูกนะครับ เพราะว่าสี่สิบเก้าตัวถูกได้ แปดร้อยห้าสิบมันคุ้มนะครับส่วนมันมีสองรอบปกติเช้าบ่ายแนะนำตามนี้อันนี้เป็นไลน์ดีผมครับท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ แบ่งปันกันไปปีละหกร้อยบาทครับตามได้ทั้งปีอาจเฉพาะช่วยถูกก็ได้นะครับเพราะปีหนึ่งค่อนข้างนานนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับเช้ามาถูกทบไปที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มได้หนึ่งชุดนะครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับเช่นมันไม่ถูกเช้ามาถูกบ่ายหรือวันที่มันหลุดนะครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนครับรอให้เลขมันหยุดก่อนหนึ่งวันรอเลขมันเข้าแล้วค่อย มาอัดช่วงที่มันถูกจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะยังไงก็ต้องก็ต้องมีหลุดครับ ยังไงก็ต้องมีหลุดนะครับโอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ